สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะมานำเสนอเป็นแนวทางตัวเลขเหมือนเดิมนะครับเป็นสูตรตัวเลขสองตัวนะครับที่ดัดแปลงมานะครับ คำเตือนนะครับท่านผู้ชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับเป็นคนตัดสินใจนะครับทางช่องเป็นการแนะนำแนวทางนะครับ มาย้อนทบทวนผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่แล้วสักนิดหนึ่งนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกนะครับ สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสอง นะครับเลขล่างสองตัวนะครับ หกเจ็ด นะครับ สูตรนี้นะครับปกติแล้วเราจะนำรางวัลที่หนึ่งนะครับมาคูณกับสามร้อยหกสิบห้าคูณสองนะครับ เอาละครับเราจะมาย้อนวิธีการทำสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโดยการนำรางวัลที่หนึ่งนะครับมาคูณกับสามร้อยหกสิบห้าคูณสองนะครับคำตอบที่ได้นะครับนั่นก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ หกเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็บริเวณที่ผมได้สี่เหลี่ยมเอาไว้นะครับนั่นคือตำแหน่งที่เราจะดึงออกมาเสี่ยงโชคนะครับตัวเลขที่เราจะได้นะครับเป็นตัวเลขสองตัวนั่นก็คือเลข ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม แล้วก็ หนึ่งสาม นะครับ แล้วก็คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ผิดนะครับท่านผู้ชมคำตอบที่ถูกต้องนะครับนั่นคือการนำรางวัลที่หนึ่งนะครับมาคูณกับสามร้อยหกสิบห้าคูณ สองจุดห้า นะครับซึ่งตัวเลขนั้นเพิ่มมาจุดห้านะครับ เอาละครับเมื่อนำรางวัลที่หนึ่งนะครับมาคูณกับสามร้อยหกสิบห้าคูณสองนะครับคำตอบที่ได้นั่นก็คือ สอง สาม เจ็ด หก หก สาม สาม หก สองจุดห้า นะครับ คำตอบที่ดึงออกมาได้นะครับก็จะมีเลขเจ็ดหกกับหกหกนะครับซึ่งเลขเจ็ดหกนะครับก็จะไปตรงเลขสองตัวล่างของรางวัลในงวดถัดไปนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเราจะมาคำนวณในงวดปัจจุบันกันนะครับโดยการนำรางวัลที่หนึ่งนะครับมาคูณกับสามร้อยหกสิบห้าคูณสอง แล้วก็นำมาคูณกับสามร้อยหกสิบห้าคูณ สองจุดห้า นะครับเราจะได้สองคำตอบนะครับท่านผู้ชม ชุดตัวเลขแรกที่เราจะได้นะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด ชุดตัวเลขที่สองนะครับนั่นก็คือ หก เก้า หก หก นะครับ สรุปแนวทางสูตรตัวเลขสองตัวนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นสูตรดัดแปลงนะครับเลขสองตัวนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเลข หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า แล้วก็ หก หก นะครับ แล้วก็ฝากไว้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมและก็ต้องขอขอบคุณกับผู้ที่เข้ามารับชมและผู้ที่กดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆเพื่อนำไปต่อยอดนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นจงประสบแต่ความโชคดีนะครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ